ผมนายธนากร ขุนไพชิตนะครับ รหัสนักศึกษานะครับ 6711233220นะครับ วันนี้จะมา สอนการใช้แอป Maestro นะครับ อย่างแรกนะครับ มันจะมี คือให้ใส่ ชื่อของ ไฟล์ที่เราจะทำนะครับ ต่อไปนะครับ Title ก็คือชื่อเพลง งาน Subtitle แล้วก็ต่อไปนะครับ จะเป็น ชื่อของผู้เขียนนะครับ จะมี Tempo ให้เราเลือกได้นะครับว่าจะเอาอะไร ตรงนี้เป็นความเร็วนะครับ ต่อไปจะเป็น time sig นะครับ เราสามารถเลือกเลยครับว่าจะเป็น 2-4 หรือว่า 3-4 หรือผมใช้เป็น 4-4 นะครับ ชื่อเพลง เพลงชาติชาติไทยครับ สมมตินะครับ ตรงนี้จะเป็น C หรือว่า C คัตก็ได้นะครับแล้วแต่เรา ตรงนี้การติด sharp หรือว่าติดแฟลตเลือกได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นหัวกุญแจนะครับ ผมจะใช้เป็น กุญแจ ฟาแล้วกันนะครับเบสคลิป นี่ครับต้องกดไปที่ S นะครับ อันนี้จะเป็นการเพิ่ม ลายอีกลายหนึ่งครับแต่ผมใช้ลายเดียวพอ เรามาต่อกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับในเมนูนะครับ มันจะมีพวกตัวกลมตัวขาวตัวดำนะครับ ตัวเป็นชั้น2ชั้น3ชั้นนะครับ ผมทำแบบนี้ก็ได้นะครับ เริ่มจากตัวกลมก่อน แล้วผมจะมาตัวขาว มันจะเตือนให้ใส่เส้นกั้นห้องนะครับ แบบนี้นะ ใช้ตัวดำ มันต้องให้เป็นแบบนี้ก่อนนะครับถึงจะใส่เส้นกั้นห้องได้ นี่ แล้วต่อไปจะมีตัวหยุดนะครับ ตัวหยุดตัวดำ มีจำพวกตัวหยุด ตัวกลมตัวขาวตัวดำกับหนึ่งชั้นกับไปสองชั้นกับไปสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นนะครับ ต่อไปนะครับ ใส่กั้นห้องไว้ก่อน ต่อไปมันจะมีพวกเครื่องหมาย พวกนี้นะครับ สามารถเลือกใส่ได้ แล้วก็ ต่อไปจะเป็นพวกเครื่องหมายทายเดี๋ยวไปดูนะครับ นี่ครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมัน ลืม ตัวเลขนะครับ นี่ครับผมใช้ไปในตัวนี้แหละ ต่อไปเป็นหางกระเบ็ดนะครับ เราต้องถ้าเราอยากให้กับตัวกระเบ็ด ไอตัวนี้นะครับ อยากให้มันต่อกันเป็นหางนะครับต้องใช้อันนี้นะครับแล้วกดไปมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องหมายทายนะครับ แบบนี้ นี่จะเป็นสเลอร์นะครับ นี่ครับ ครับแป๊บนึงผมใช้ปิด เครื่องหมายสเลอร์นี่ครับ นี่เป็นเครื่องหมายสามพยางค์นะครับ และคือนี่คือ พวก sharp flat นะครับ natural double flat double sharp นะครับ เปิด double sharp ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้เป็น double flat ก็ได้นะครับ ตรงนี้กลับมานี่ natural โอเคตรงนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเราสามารถ เปลี่ยนนี่ได้อีกนะครับ การขึ้นลง จากตรงนี้ คือการเปลี่ยนเป็น กับเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับ มันจะเตือนให้ใส่นะครับเพราะจังหวะไม่ครบ4นะครับ เราเปลี่ยนตัวเดิมได้ครับ แบบนี้ ตรงนี้จะเป็นการเปิดปิดเมโทรนอมนะครับ เราจะเปิดไว้นะครับ ไม่ปล่อยมาเล่นดู แบบนี้นะครับ มันอยู่ที่เราเลยครับ ผมลืมไปอย่างนึงครับ ตรงนี้จะเป็นพวกเครื่องหมายนะครับ ความดังเบาของเสียงนะครับ ส่วนผมจะใส่เป็น F ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กลายมาเป็น MF ตรงนี้เป็น PP ตรงนี้กลับมาเป็น F ลองเล่นดูนะครับ จบแล้วนะครับกับการใช้แอปเบื้องต้นนะครับของแอป มาทาโร่นะครับ ขอบคุณครับ